จ๊ะเอ
อ้าวเดียว มาแต่ไสเนี่ยคือแต่งตัวรอแถมมื้อนี้
มาตางานราชการเนี่ย งานเกษตรชุมชน
อืม เรางานบ่โอเคบ่เป็นหยังขึ้นเฮ็ดหน้าแบบนี้
โอเคอยู่ แค่ล้อเล่น อยากทดลองคนที่เฮาหักว่าเป็นห่วงเฮาบ่ ถ้าเบิ่งจากแววตาแล้วเนี่ยอยู่แต่แค่เฮาได้เนี่ย
บ่แย่งแบบถามไปซื่อๆล่ะ เห็นเดียว เฮ็ดหน้าแปลกๆไหม
เบื่อพวกปากแข็งว่ะ แล้ว กลับบ้านคนเดียวแม่นบ่
แมน
ให้เดียวไปส่งบ่
อุ๊ยบ่เป็นหยังดอกเดียว
เข้าใจ เอามัน
กลับได้อยู่ นี่
เข้าใจ
เฮ็ดหน้าจังซี่นี่ แสดงว่าน้อยใจอีกแม่นบ่นี่
บ่
อ่าๆๆกลับก็กลับ กลับนำก็ได้
ต้องการคำนี้มาโดนแล้ว เดี๋ยว ไปมัน <laughs> ตื่นเต้นส่วนนี้ ขนมซื้อมาฝาก
ค่ะ
แต่ ไปมาเด้อ
จ้ะ
ฝากขนมนำ ทีนี้กลับไปส่งแล้ว
ขนม มีแต่แนวอ้วนๆ เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยว
คุณหมอ
เอาเอก
ว่าท่านกลับบ่ครับ
ยังเลย
พอดีว่าผู้ใหญ่อ่ะเพิ่นจะให้ไปถึงปั๊มน้ำอยู่บ้านก็เลย
อ๋อ
ผ่านมาพอดีก็เลยมาเบิ่งคุณหมอว่ายังบ่ทันกลับ เลยสิชวนกลับนำอ่ะ คุณหมอกลับนำกันบ่
อืม พอนะพอ เห็นว่าใส่ได้ก็ใส่ตลอดเลย ที่หลังอ่ะ เอกต้องคิดเงินนะเพิ่นนะเด้
โอ้ยบ่เป็นหยังเลย คิดบ่ได้ดอกคนในหมู่บ้านนำกันแห่งเป็นผู้ใหญ่คิดบ่ลงเลยครับ <laughs> ไป่ะซั่นเฮา กลับบ้านเลยบ่
ค่ะ
เดี๋ยวฝากไว้เบิ่งเครื่องปั๊มให้เพิ่น
โอเค ไป
เป็นหยัง
คือจังลืมอีหยังสักอย่าง
ลืมหยัง เช็คดีๆคุณหมอ
อืม ไม่น่ามีอะไรปะ
โอเคครับโอเค
ไปเลย
มาแล้วเยี่ยมเต้ากะ เยี่ยมไปใส่วะ เยี่ยม เดี๋ยวมาแล้ว เอ้า ฮัลโหลแยม เดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเยี่ยมอยู่ไสนี่
อ๋อ วายุลืมเหียง เดี๋ยว กลับกับเอกเราอะ ถ้าจังไดเฮาค่อยพอกันอยู่บ้านเนาะเนาะเดียวเนาะ ขอโทษอีหลี
จ้า บ่เป็นหยัง เห็นเป็นบ่วะ ขนมก็บ่เอา เมื่อนำ ใจน้อย น้อยใจ ชีวิต อุตส่าห์เฮ็ดแต้มพุ่ง บักเอก บักม่านหัวใจตลอดชีวิต กินเองก็ได้วะ กูอยากมาอีกแล้วอนามัยเนี่ย
คนใจน้อยมันเกิดอาการ ใจ
พอแล้วมันเป็นเพลงสนุกไปซะแล้วอารมณ์ดีไปซะแล้วอ่ะมันไม่น้อยใจอ่ะ